สวัสดีคุณยายไปไหนมามื้อเนี่ย
โอ้ยไปช้อปปิ้ง
หันหน้ามาดีๆอย่าตะแคงเพราะคนดังอย่าตะแคงเออซันแหม <chuckles> ไปจากหน่อยดินี่
เลย
<chuckles> <laughs> อืม
คนสวยในซอยเนาะ
สวยที่สุดในซอย <chuckles> ซอยนี้มีนางมีอะไรมีสาวสวยวัยสิบเจ็ดอยู่คนเดียว <chuckles>
มันสิบเจ็ดอะไรล่ะ มันก็ต้องสิบสองที่จะสิบสองที่ตะเก่าอ่ะ อันนี้มันสิบแล้วอ่ะ
อ้าว อ้าวเหรอยี่สิบเจ็ดเหรองั้นนะ
สิบเอ็ด
นั่นไงก็สิบเจ็ดไง
อะไรสิบเจ็ดเขาบอกว่าสิบเอ็ด
อ่ะสิบเอ็ด
เจ็ดสิบเอ็ด
กะนั้นแหละเอาหนึ่งออกนะโอ้ย
เออ
<chuckles>
ก็สงสั้นหน่อย
เฮ้ย <chuckles> ยังสิย่อจากสิบเจ็ดยังบ่พอยังสิย่อไปสิบเอ็ดอีกติโอ้ยปัญญาละปานนั้นนะ
โอ้เจ็ด
<chuckles>
โอ้เจ็ด เจ็ดเอ็ดเนาะเออเจ็ดเอ็ด
เออนะอ้าวคุยนี่ไปไหนมาวันเนี้ย อืม
นี่ ยายไปช้อปปิ้ง
อืมช้อปปิ้งพะนะ
ใช่อันแม่บ่มันยายบ่มันกิน ข้าวเจ้ากินโมยูท้อง เขาก็บ่ว่างจากเที่ยเขาเหนียวอีเบิร์ดนั่นลูกห่อไว้ให้นะ แล้วทีนี้เขามีโอกาสเขานัดวันที่สิบสี่เขาเลยพาไปทัวร์ตั้งแต่เพชรบูรณ์ แกตั้งแต่แกเสียไหนตั้งแต่เพชรบูรณ์มาจนถึงตะพุน
ฮ้อน ฮ้อน <chuckles> ก็บ่ต้องใส่ไปแต่แรกสักก็แล้วเรื่องอุ้ย
เช้ามันก็เย็นเนาะ
<chuckles>
โอ้บ้านเราเย็นเนาะบ่
เอาออกตั้งแต่เช้าเลยติออกตั้งแต่เช้า
ลูกไผ่ก็ว่าแม่ ทีหลังนะแม่ใส่เสื้อโปงเลงอ่าวมันก็เย็นหน้าอกดีละน้ำแม่นะ มันก็เย็นอยู่โตกันยังใส่หมวกออกมา แม่ก็ใส่ เอาผ้าห่มห่มไปเลย
<laughs>
ลงรถก็ออกอ่ะลูกไผ่นะ
อืม
เออดีนะเกาะขึ้นเกาะลงแล้ว พอให้บักสายให้ใส่แม่ตีลูก ก็ว่าฮะนะพอตัวยังมือคือเขาบอกนะ โอ้ไม้อย่างสั้นซีไกจีบนให้แม่อีกวะ
ทำอย่างกับเสื้อหนาวอดเสื้อหนาวเสื้อหนาเยอะแยะโอ้ยเสื้อคลุมก็จะกี่โต
แม่ ไม่หอบ กับเพราะว่าลงรถปั๊บแล้วบัดทีนี้ก็เอาเอาเอาเสื้ออันคุมคุมแล้วทีนี้เขาก็จะให้เปียงผ้าห่มออกเลยไงเอาไว้กับรถเขาไง
อืม
ไม่ต้องใส่เสื้อในไปไง
<chuckles>
เอานะมันบ่ไหวแล้ววะลูกว่าแม่ห้องหลังแม่เฮียออกแล้วว่าแม่ทำเอาออกเลยเอาออกเลยมันสั่ง
<chuckles>
แม่นเถอะ ไปนำเขานี่นี่เขาก็พามาตะพูนมาซื้อข้าวซื้อนมซื้อยาลมสองขวด ใหญ่แล้วก็ซื้อไอ้ ยาพาราอันเตียงบละงายบละขายทองนะ ไว้อีกตัวซื้อก็ยังบ่เบิดหรอกแต่ว่าลงไปแล้วเพียบเลยยาแก้ไข้ยากระเพาะ หมอก็ย้ายแล้วนางเอ้ยวันที่ยี่สิบนี่ไวได้ขึ้นโรงพยาบาลก็บ่ได้ขึ้นแล้ว เมียผู้ใหญ่ก็มาหาแต่เช้าเอายาความดันมาให้ก่อนยันยาความดันเบิดดันต่ำนะ แล้ววันทีนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดไปอนามัยนี่เดี๋ยวหมอที่เอาของมานี่ หมายความว่ามันขาหั่นพร้อมไงค่างานลอยกระทงค่าอย่างหลายๆอย่างไงเพิ่นก็เลยให้
อืมช่วงนี้งานบุญ
ไอ้พวกซุ้มนี่ตั้งแต่บ้านสามเนี่ยตำบลบ้านสามเนี่ย
อืม ช่วงงานบุญช่วงนี้อะ โอ๊ย โฮมบุญกฐินกันไป สาธุบุญ
เขามีหมอลำย้อนยุคผู้ใหญ่บอกสองปีเลยให้แม่ขึ้นไปเต้นนะ
อะ บ่ไปเดะล่ะ โซได้มีแฮงอยู่นะ
แม่ก็เลยบอกว่า ผู้ใหญ่ ถ้าเต้นไปเต้นมามันหลายๆคนเข้ามาเขามาต่อค่ายายเดลายบละเกรงขึ้นทันทีว่าอันยายก็
<laughs> กูของแท้ กูของแท้แล้วลำบากเด้ว่าติ
เรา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 มาทีนี้ฮั่น
<chuckles>
เต้นแต่เต้นแล้วอีบ่ให้ยายเคี้ยวมากจากเทียบมันสิบ่แลนออกจากวงสติมกระโปรงนะวะ
<chuckles> อุ๊ย ค่ะ โอ้ เป็นตาขำเดะน่ะ สร้างตำนานไว้เดะนะ ใส่ชุดนักเต้นขี้หมากย้อยเมะ ๆ นะ สร้างตำนานไว้เด้ <chuckles>
เขียนบ้า
โอ
โอ้
้
เพราะว่ายายเกียนบ้าอันอยู่ซื่อๆเขามามวยนะแม่ญี่ปุ่นมามวยหน้าต่าง อันมีออกกำลังกายอันมีหมอลำนะอันมันซิ่งหน่อยๆนะ แม่ก็เต้นอยู่ตรงนี้เนี่ยเต้นอยู่ตรงมาก
<laughs>
แล้วโอ้โหยายเกียนอยู่นี้เริ่มบ้าหลายแล้วบอกว่า มันบ่สิลูกกำลังกายคนน่ะ
อืม อา ทำไปเถอะ เปิดเต้นออกแดดออกแฮง แม่น ก็ยังว่าอยู่เวลางานนะ
แม่ก็
งานอันสาวน้อยรำวงนะ สร้างตำนานไว้แด้ ใส่ชุดให้เขียนแต่งตัวให้ยายเด้ ยายสิขึ้น ถ่ายแป๊บหนึ่งเอามา มาไว้สร้างตำนานไว้ให้ลูกหลานเบิ่ง <laughs>
เนี่ยสงกรานต์เนี่ยเดี๋ยวแม่เฮ็ดให้
เออ ขี้หมากย้อย ๆ ปล่อย บ่ต้องไปสนใจดอก เอาจักแป๊บหนึ่ง บอกหาชุดสวย ๆ ให้ยายจักชุดหนึ่งแจ่ม ๆ ว่างั้น <chuckles>
แม่เอาให้ไปวันที่ว่าแม่นุ่งคือแล้วอีจงมันเห็นนะกระโปรงหั่นน่ะแม่มากกว่าเอออีนึก อีนึกมันเอาไปบ่หึ
จักแหล้ว
ไอ้ที่ว่าแม่นุ่งให้ตัวนะอันอันไอ้
อย่าๆ ชุดที่สั่ง <chuckles> ชุดที่สั่งมาน่ะติ
โอ้
<chuckles>
เรา อันไอ้จงบอกไอ้แม่ใส่จังวะนะ อันสั้นๆเนี่ยอันที่ว่าเป็นกิ๊บๆนะ
เออ บ่อยู่แล้วจัก
ตัวไปแม่จำได้แล้วตัวหอบให้อีนึก
จักผู้ใดเอาไป อืม
เดี๋ยวแม่อีแกล้งลูกชายแม่อีบอบอก สงกรานต์เนี่ยถ้าแม่แข็งแรงนะสงกรานต์ก็ยัง
เออ หาที่คาดผมมาเด้อเหน็บดอกใหญ่ๆใส่คาดผมน้ำแล้วก็ใส่ดอกไอ้ที่คาดผมมาบอกนะลอยหาว่ะ
เดี๋ยวแม่อีแต่งตัว
<chuckles>
มือนี่เขาก็ว่าเริ่มบ้าแล้ว <laughs> คันแต่งตัวลงไปบ่บอกของเขาชั่วจังเลยโอ้ แม่จ้าบ้า
มันน่าเฮ็ดโพดน่ะเอ้
บ้าคักๆมัน
ยความสุขเออตำนานผู้เฒ่าเอ้ยบ้าๆนี่แหละความสุขบ่ซีเรียสเครียดหยังอืม
แม่ก็อยู่แม่ของแม่สินะนางแม่ก็
อืม
บ้าตื่นขึ้นมาบ่เห็นหรือเปล่า เรียบร้อยเบิดชั่วลูกที่มา
อ่ามื้อนี้ลงล่างเอานาฬิกามาใส่
โอนบุก ไปใส่ทานแล้วค่ะ
เอ้ย
เรียบร้อยค่ะเพราะว่า
อืม
มันสองปีไม่ได้ใส่ไง ไปใส่ทานเรียบร้อยเลยค่ะ ไปต้องเคลียร์
อืม
แม่เคลียร์เบิดอ้าวแม่ไม่ไม่ซื้อยาหยอดตาทำไมไม่พูดเอาก่อน แม่ว่ามอนจังลูกไพ่กูเดี๋ยวนะ
โอ้โฮก็ธรรมชาติมันนะแต่ละคน
แล้วแล้วไปซื้อยังไงลูกบอกเขานะซื้อยังไงแม่น้ำแม่เขาป้าเขาซื้อไว้ให้ตั้งสองชุดน่ะ ยาเม็ดก็ยังเหลืออย่างนั้นแม่เคลียร์หมดลูกไม่ต้องห่วงวะ ยังไงแม่ก็ลงมามันจะลำบากหนูวะก็บอกนะพวกสู่ก็ทำงานกันแค่สองคนวะเวลาจ้างก็ไม่ไหวก็เออเก็บไม่ทันไปขายก็ได้จ้างเขาวะ หนูเข้าใจเข้าใจสำหรับลูกเนี่ยวะ เนี่ยปิดก็ถ้าแม่ไม่มีแม่เคลียร์เคลียร์ตั้งแต่เมื่อคืนหมากภูหูหลา อะไรทุกอย่างไอ้พวกใบอะไรต่ออะไรแม่เก็บใส่กระเป๋าเรียบร้อยแต่เมื่อคืนวะ
ก็ดีแล้วสะกิดถามอะก็ว่าบ่มีเนาะก็โดนค่อยมานี่ก็สองเดือนกว่าแล้วจะเข้าสามเดือนแล้วอืม
มันก็ยอดแต่อย่างเมื่อคืนเนาะมันจะยอดเช้ายอดแรงเนาะ
เออแต่ดูอายุเด้อว่ายาเขาให้บ่ได้ให้ยอดสามเดือนรอดเดียวเด้
เดี๋ยวนี้ บ่แม่สองรอดนั่นน่ะ
อืมๆหั้นน่ะ
ก็ยอดอันนั้นยอดกัดก่อนแล้วก็มายอดอันนี้แล้วทีนี้เฮายอดเดี๋ยวนี้แม่พักพออายุนานแล้ว ถ้าบ่ยอดซะเลยนี่เฮาอวยตาบ่ได้เข้าใจบ่คล้ายๆว่ามันแห้งคล้ายๆว่ามีโกนบ้านน่ะเข้าใจบ่
นะก็เห็นบ่น่ะอันตัวหดเนื้อน่ะเนื้อมันบ่งอกขึ้นมาน่ะดีแล้วน่ะยาน่ะคาดบ่ได้ก็เฮ็ดไปเถอะบ่ได้เป็น
เดือนละสองร้อยกว่าละอ่ะคิดเบิ่งอ่ะ
โอ้ยอย่าไปคิดมาก
ถ้ายา สามร้อย
คิดจังเรื่องอื่นน่ะคิดจังพอละเรื่องหวยขึ้นมานี่ปะโถย
ซื้อเลขถูกมาให้เด้ออีหล่าเอ้ย
โอ้สาธ
หากับุ
อืม
คือซื้อเลขยามใดก็บ่ได้ถูกใบละเก้าสิบบาทเดียวว่า <laughs> มื้อนี้บ่ได้สองใบวะ
บา
ของตัวใบนึง
อืม
ใบละเก้าสิบว่าซั่นนะถ้าใหญ่ให้ร้อยนึงก็ให้เด้อวะแน่
อ๋อ
เราจะปักไปทั่วเขายังอีจับกันอยู่ เขาบอกให้กายคือราคาแกงเงี้ยปิดก็ล่ะ
<laughs>
โอ้โหอย่างเงี้ย
<chuckles> <chuckles>
ซื้อแปดสิบเขาได้ใบละสิบบาท
อืม จัดไป
ได้ใบละสิบบาทเดี๋ยวนี้เข่งแล้วเดี๋ยวนี้เขาเข่งแล้วเดี๋ยวนี้
ขอให้ยายถูกรางวัลที่ หนึ่ง เออ
มีล่าใบหนึ่งอันที่ว่าห้าแปดสองบอก
อืม
เราของแม่ใบหนึ่งนะแม่ซื้อมาแล้ว
อ๋อได้เต็มเลยได้เต็มเลย
อาจารย์
อือฮึ
เสียไม้สามใบ
อืม
อาหารบ่บ่ต้องเลยนะยายเอาบ่เลขอันนั้นเอาแล้วมันมีเวลายายเอาอะเอาเราก็ล็อกไว้ให้ยายเด้อเข้ามายำใดก็มายายบ่มีตังค์หลายอย่าเอาแค่นี้น่ะทีนี้เอาสองใบแล้วก็เอามาให้พอเราไปเห็นอีกเนี่ยก็เลยเอาอีกใบหนึ่งก็ซื้อมาของเจ้าของอีกใบหนึ่งของตัวอีกใบหนึ่งไงเอามาพอยายต้องยายเล่นเลขสองวันแล้วก็บ่ถือบ่ได้ทุนได้กำไรวะแม่ของตะหมอกันถ้าว่าทายห้าห้ารัฐบาลนะมันทายสี่สี่ศูนย์สี่สี่อ่ะเออยายไปอีกขนาดอันของตาสี่เนี่ยวอนวอนเข้าแล้วกับตาสี่อีทูมันมาตรวจมันว่างแต่เอาแล้วเราอีไปเบิกเงินตรงใดเนี่ยก็ทำไมโบซี่โบหลงก็มันนั่นอย่างห้าห้าบ่ก็อ่ามันมันใกล้ถูกใกล้ถูก
อืม อืม อื ม เรื่อง ห เว้าเรื่องหวยคุยได้เบิดมื้อนะคะ เออ ถ้าเว้าเรื่องนี้แล้วคารมนี่ เบ้ย หน้าเปิดหน้าเป้ย ความหวังของผู้เฒ่าพี่น้องเอ๊ย <chuckles>
โอ้ยแม่ก็มีกรรมนี่ล่ะพอแต่ก่อนนะทุกข์ยากเนาะหากินให้แม่กินลูกกินบัดทีนี้เอาเงินให้แม่แม่ก็บ่ค่อยซื้อให้ลูกให้หลานกินเครียดให้แม่แม่นะเอานะเอาไปเสี่ยงไว้ทั่วเวลายามซื้อเลขนี่นี่เห็นข่าวนี่รวยตรงนั้นออกรวยตรงนี้ออกเวลาอยากกินอย่างห้องให้กินว่ากูนี่กำแม่บ่ว่ากูอย่างหันเล่นเล็กแต่กูตะโกนกูบ่เล่นวะฮะก็บ่เกินค่าคิดไปคิดมาถ้าดวงดีลูกก็อีสำบายนำเนาะเราก็ต้องดูว่าเราอีเล่นแล้วมัน
นั่นน่ะเขาเอิ้นว่ามองของคนอื่นเป็นความผิด อันมองของเจ้าของนี่เข้าข้างเจ้าของเฉย <laughs>
ไม่มีผิดหรอกอันเบ้าเลี้ยงเจ้าของนะลูกบ่ว่าให้
มันน่าเห็นบ่ล่ะ อุ๊ย แทนที่สิบอกว่าสิบ่เล่น เพราะว่าแม่มี มี มีปมด้อยในตรงนี้ แต่สุดท้ายแล้วพอถึงเจ้าของขึ้นมา อุ๊ย รับเอาเฉย <laughs>
จังมาคิดทบทวนแม่อ้าวกูมาเล่นแดงเดี๋ยวว่ากู
คักหลายเด้อ ฟังเอาเด้อผู้เฒ่านะคะ
สมหวังก็ได้ทุกอย่างแล้วปรารถนาอีทำบุญหาแม่แค่
นี่แหละเขาเอิ้นว่าคนรวยบ่พอ บ่มีเมืองพอได้เมืองพ้น ออกนั้นเข้านี้มันก็ไปของมันเรื่อย ๆ ชีวิตยังอยู่ <chuckles>
แต่เราก็ต้องรู้กำหนดว่าเราอีหยังอีน้อยเราอีมีกินบ่อีมี
อายะ อืม ถ้าบ่มีก็เฮ็ดบ่ได้ล่ะก็ว่าจั่งซั้นน่ะ
บ่ เข้าใจ
อืม
แม่เข้าใจบ่ใช่ว่าลวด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 เอาจนเบิ่นแล้วไปขอเงินคนนั้นคนนี้แม่บ่เอาอย่างนั้นน่ะ
อืม อืม รู้อยู่ เข้าใจ
ฮ้อนนะกูฮ้อนนะกับลูกบ่เว้า